สวัสดีครับ คลิปนี้มาดูวิธีการ Crop ตัดภาพเป็นรูปทรงต่างๆ ด้วยโปรแกรม Adobe Illustrator นะครับ พวกนี้พี่ก็ทำเอาไว้นะครับ ด้วยวิธีการ Crop นะครับ เราก็มาเริ่มจากการที่ว่ามาที่ไฟล์แล้วก็ Place นะครับ Place รูปภาพที่เราต้องการที่จะทำนะครับ พี่ก็จะ Place มาวางไว้ก่อนนะครับ ตรงนี้พี่ขอลบ ซากไฟล์มันไปก่อนนะครับ เพราะว่าพี่เคยเพจงานมานะครับ แล้วก็ไปที่ไฟล์แล้วก็เพจนะครับ ตอนนี้พี่จะ เพจมาก่อนนะครับ รูปนี้จะใหญ่หน่อย แล้วก็กดชิปค้างไว้แล้วก็ย่อให้มันเล็กลงครับ ไฟล์แล้วก็เพจนะครับ อันนี้พี่จะเพจมาก่อนนะครับ ทั้ง6รูปนะครับ จะได้ทำทีเดียวเลยนะครับ ไฟล์แล้วก็เพจแบบนี้นะครับ อันนี้พี่จะเริ่มต้นกับรูปนี้ก่อนนะครับ เรามาเริ่มต้นจากรูปตรงนี้นะครับ พี่ต้องการแค่ ส่วนนี้นะครับ ส่วนของภาพแค่ตรงนี้นะครับ พี่ก็นำ Rectangle Tool เนี่ยนะครับ มาเลือก แบบนี้นะครับ อันนี้เป็นโปรแกรม Illustrator CS6 นะครับ แต่ถ้าเป็น เวอร์ชันใหม่ๆนะครับ Illustrator เวอร์ชันใหม่ๆ เขาก็จะมี เครื่องมือที่สำหรับ Crop ตัดภาพมาให้ต่างหากเลยนะครับ เมื่อเราสร้างสี่เหลี่ยมคลุมตรงนี้แล้วเรียบร้อยนะครับ เราก็ select เลือกทั้งวัตถุและก็เส้นนะครับ หรือกดชิปค้างไว้แล้วก็คลิกภาพขึ้นไปด้วยนะครับ ก็คือทุก2อันนี้ต้องถูก select นะครับ หลังจากนั้นก็คลิกเมาส์ขวานะครับ เลือกคำว่า make clipping mask แบบนี้นะครับ นี่ก็ไปหนึ่งภาพแล้วนะครับ หลังจากนั้นพี่ก็จะสร้าง อันนี้นะครับ rounded rectangle tool เนี่ยนะครับ ซึ่ง มันจะเป็นภาพมุมมนนะครับ เราต้องการให้มีขอบมนๆแบบนี้นะครับ เราก็สร้าง สี่เหลี่ยมคลุมไว้แบบนี้ เราต้องการ Crop ภาพนี้นะครับ ต้องการให้ขอบของภาพเป็นมุมมนๆนะครับ เมื่อสร้างสี่เหลี่ยมเรียบร้อยนะครับ ก็ select เลือกทั้งสองอันนะครับ คลิกขวาค้างไว้เลือก make clipping mask แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันจะมี ขอบมนๆแบบนี้นะครับ อันนึงนะครับก็จะเป็น Ellipse Tool นะครับ Ellipse Tool นะครับที่จะเลือกภาพนี้นะครับ เลือกสร้างแบบนี้นะครับ วงรีแบบนี้ แล้วก็ select เลือกทั้งสองอันครับ แล้วก็เลือก make clipping mask แบบนี้นะครับ นอกจากตรงนี้แล้วนะครับ ถ้าเราจะย่อเราก็กดชิปค้างไว้แล้วก็ย่อให้มันเล็กลงแบบนี้นะครับ นอกจากเครื่องมือวงรีแล้วนะครับ ก็มีเครื่องมือ Ellipse Tool เนี่ยสามารถสร้างวงกลมได้ด้วยก็ด้วยการกดชิปค้างไว้แล้วก็เลือกสร้างวงกลมแบบนี้นะครับ ภาพนี้จะทำเป็นวงกลม select เลือกทั้งสองวัตถุ กดเมาส์ขวาเลือก make clipping mask แบบนี้นะครับ ภาพแมวเนี่ยนะครับ ที่จะทำเป็นรูปดาวนะครับเอาดาวใส่แบบนี้ก็เอาเป็นภาพคนดีกว่านะครับ นี้นะครับ นี่ก็เลือกทั้งสองวัตถุแบบนี้นะครับ แล้วก็คลิกเมาส์ขวา make clipping mask แบบนี้นะครับ ไม่เพียงแต่ใช้เครื่องมือเหล่านี้มาสร้างเป็นวัตถุที่ crop ตัดนะครับ แม้แต่รูปที่เราสร้างขึ้นมาเอง รูปทรงที่เราสร้างขึ้นมาเอง อย่างรูปหัวใจอันนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะนำมา crop ตัดภาพได้ ดูรูปนี้นะครับ อันนี้เป็นรูปหัวใจที่พี่สร้างด้วยการวาดจากโปรแกรม Illustrator นะครับ นี่ก็ต้องการที่จะ crop รูปแมวรูปนี้เป็นรูปหัวใจนะครับพอพี่วางไปแล้วหัวใจมันไปอยู่ข้างหลัง เราก็ต้องมาที่คำว่า Object นะครับ Arrange Bring to Front นะครับ ต้องให้วัตถุที่เราต้องการที่จะเป็นแบบในการ crop นะครับ อยู่ข้างบนนะครับ แล้วก็เลือกรูปแมวนะครับ กดชิปค้างไว้คลิกรูปแมวด้วยนะครับ กดเมาส์ขวาครับ เลือกคำว่า make clipping mask แบบนี้ เราก็จะได้รูปเป็นลักษณะต่างๆนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะขยายรูปนะครับ ต้องการเปลี่ยนตำแหน่งหรือต้องการเลื่อนนะครับ เราก็ดับเบิลคลิกที่รูปแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ทำการเลื่อนได้นะครับเห็นไหมครับ จะเลื่อนได้เลื่อนไปเลื่อนมาได้นะครับ เมื่อเราทำเสร็จแล้วเราก็คลิกไอ้ตรงนี้ออกไป แล้วก็เซฟภาพก็แค่นั้นแหละครับ ก็จะได้ภาพที่ในรูปแบบที่เราต้องการนะครับ ครับสำหรับคลิปวิธีการ crop ตัดภาพเป็นรูปทรงต่างๆ ด้วยโปรแกรม Adobe Illustrator ก็จบลงเพียงแค่นี้ถูกใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับyura555 ได้นะครับ สวัสดีครับ